สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง งบกำไรขาดทุนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาเมืองพะเยา และสังกัด หรือกฟสเมืองพะเยานะครับ เป็นข้อมูล สี่ เดือนสิ้นสุดเมษาหกแปด ที่ผ่านมา
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เรามีเอกสารตัวงบ แล้วก็บทวิเคราะห์ประกอบด้วย ก็จะมาพยายามกลั่นกรองข้อมูลสำคัญสำคัญกัน เพื่อให้เห็นภาพรวมนะคะว่าผลงานเป็นยังไง สถานะการเงินตอนนี้เป็นแบบไหน
ครับผม งั้นเรามาเริ่มแกะดูกันเลยดีกว่า มองแวบแรกเนี่ย เหมือนผลประกอบการจะดีขึ้นนะ ขาดทุนสุทธิลดลงจากปีก่อนเยอะเลย
ใช่ค่ะ จากเดิมเคยติดลบ สี่สิบสามจุดสาม ล้านบาท ตอนนี้เหลือติดลบ ยี่สิบแปดจุดสี่ ล้านบาท ดูดีขึ้นเยอะ แต่ว่าพอลงรายละเอียดจริง ๆ เออมันมีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่เหมือนกันค่ะ
อืม ยังไงครับ
จุดแรกที่น่าสนใจเลยคือรายได้จากการจำหน่ายไฟฟ้า อันนี้คือธุรกิจหลักเขาเลยนะ ลดลงไป ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์เหลือ ห้าร้อยห้าสิบสามจุดสอง ล้านบาทค่ะ
ลดลงเหรอครับ ทั้งที่น่าจะใช้ไฟกันปกติ
สาเหตุหลักๆ มาจากค่า เอฟ ที นะคะ หรือค่าไฟฟ้าผันแปร ที่มันปรับลดลง ถึงแม้ว่าต้นทุนค่ากระแสไฟฟ้าเองก็ลดลงตามนะ ลดไป หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เหลือ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสี่ ล้าน แต่ประเด็นคือมันลดลงน้อยกว่ารายได้ที่หายไปนะสิคะ
อ๋อ เข้าใจละ เหมือนรายรับลดเยอะกว่ารายจ่าย ส่วนต้นทุนค่าไฟลด ผลกระทบมันเลยไปตกที่กำไรขั้นต้นเต็มๆเลยสิครับแบบนี้
ถูกต้องเลยค่ะ กำไรขั้นต้นหรือ gross profit นี่หายไปเยอะมาก จากปีก่อนมี ยี่สิบสองจุดเจ็ด ล้าน ปีนี้เหลือแค่ หนึ่งจุดแปด ล้านเอง ลดไป เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
โห เกือบ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
ทำให้อัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross profit margin เนี่ย เหลือแค่ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์เองค่ะ จากเดิมเคยอยู่ที่ สามจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เหลือไม่ถึงครึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่ากังวลนะสำหรับธุรกิจหลักเลย
ใช่ค่ะ จุดนี้ถือว่าน่ากังวล แต่ว่ามันมีเรื่องที่เอ่อน่าประหลาดใจเหมือนกัน คือตัวเลข EBITDA ค่ะกำไรก่อนหักดอกเบี้ย ภาษี ค่าเสื่อมราคา ค่าตัดจำหน่ายพวกเนี้ย
ครับ มันเป็นยังไงครับ
มันกลับเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ ถึง เจ็ดร้อยสามสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์เป็น สิบแปดจุดเจ็ด ล้านบาท
เอ๊ะ จริงเหรอครับ กำไรขั้นต้นหายไปเกือบหมด แต่ EBITDA เพิ่มขึ้นเยอะขนาดนี้ได้ยังไง
ตัวที่ดันหลักๆ เลยก็คือรายได้จากการดำเนินงานอื่นค่ะ กลุ่มนี้เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์รวมเป็น เจ็ดสิบสองจุดเจ็ด ล้านบาท
รายได้อื่น มาจากไหนเป็นพิเศษครับ ถึงมาชดเชยส่วนที่หายไปได้เยอะขนาดนี้
ส่วนสำคัญเลยมาจากเงินชดเชยรายได้ค่ะ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบห้าจุดสอง ล้านบาท ซึ่งเงินส่วนนี้ก็เอ่อมักจะเกี่ยวข้องกับพวกนโยบายรัฐ หรือการสนับสนุนอะไรทำนองนั้น
อ๋อ อ ครับครับ
ค่ะ แล้วก็มีรายได้ค่าบริการอีกส่วนที่เพิ่มขึ้น แปดสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบสี่จุดสอง ล้านบาท ซึ่งการที่ต้องพึ่งพารายได้ชดเชยเยอะๆ แบบนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นเรื่องความสม่ำเสมอในระยะยาวได้เหมือนกันนะคะ
อืม เข้าใจแล้วครับ ก็คือภาพรวมที่ดูดีขึ้น ส่วนหนึ่งเพราะมีรายได้อื่นเข้ามาช่วยพยุงไว้ แล้วด้านค่าใช้จ่ายล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานรวมๆแล้วเพิ่มขึ้นนิดหน่อยค่ะ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์เป็น ห้าสิบห้าจุดเก้า ล้านบาท แต่มีรายการที่น่าสนใจคือ ค่าป้องกันซ่อมแซมบำรุงรักษาแล้วก็ก่อสร้าง ตัวนี้เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันนะ ห้าสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์เป็น สิบสองจุดหนึ่ง ล้านบาท
เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ ค่าซ่อมบำรุงก่อสร้าง
ค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายบุคลากรลดลงนิดหน่อย หกจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ค่าเสื่อมราคา อันนี้ส่วนใหญ่มาจากระบบจำหน่ายก็เพิ่มขึ้น สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์เป็น สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ ล้านบาทค่ะ
การที่ค่าซ่อมบำรุงก่อสร้างเพิ่มขึ้นเยอะขนาดนี้ มันพอจะบอกอะไรเราได้บ้างครับ เกี่ยวกับอายุสินทรัพย์ หรือมีโครงการอะไรพิเศษหรือเปล่า
เอ่อก็เป็นไปได้ทั้งสองทางนะคะ อาจจะสะท้อนว่าต้องบำรุงรักษาสินทรัพย์ที่มีอยู่มากขึ้น หรืออาจจะมีโครงการลงทุนปรับปรุงระบบจำหน่าย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพก็ได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนที่ต้องบริหารจัดการดีๆ เพราะกระทบต้นทุนโดยรวม
ครับ พอรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน รายได้หลักลดกำไรขั้นต้นหด มีรายได้อื่นมาช่วย ค่าใช้จ่ายบางตัวเพิ่ม ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือขาดทุนสุทธิลดลงเหลือ ลบ ยี่สิบแปดจุดสี่ ล้าน ทำให้อัตรากำไรสุทธิติดลบอยู่ แต่ก็ดีขึ้นจากลบ หกจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นลบ สี่จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกส่วนที่น่าสนใจคือรายได้จากธุรกิจเกี่ยวเนื่อง อันนี้โตดีมากเลย เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบห้าจุดหก ล้านบาท โดยเฉพาะกลุ่มซ่อมบำรุงกับกลุ่มก่อสร้าง ก็แสดงให้เห็นว่าเขาพยายามหารายได้จากทางอื่นเพิ่มเติมนอกจากการขายไฟด้วย
สรุปแล้วสถานการณ์ของกฟสเมืองพะเยาในช่วง สี่ เดือนแรกปี หกแปด นี่ก็เป็นภาพที่เอ่อผสมผสานกันอยู่นะครับ มีทั้งความท้าทายในธุรกิจหลักที่กำไรบางลงมาก แต่ก็มีปัจจัยบวกจากรายได้ส่วนอื่น กับธุรกิจเกี่ยวเนื่องเข้ามาช่วยไว้
ใช่เลยค่ะ แม้ตัวเลขบรรทัดสุดท้ายคือขาดทุนสุทธิมันจะดูดีขึ้น แต่ถ้าดูความแข็งแกร่งจริง ๆ ของธุรกิจหลักเนี่ยยังเป็นประเด็นสำคัญ อัตรากำไรขั้นต้นที่เหลือแค่ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์เป็นสิ่งที่กฟสเมืองพะเยาต้องให้ความสำคัญมากๆ
ครับ
ขณะเดียวกันการเติบโตของรายได้อื่น และธุรกิจเกี่ยวเนื่อง ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะคะ แต่ก็ต้องดูเรื่องความยั่งยืนด้วย โดยเฉพาะเงินชดเชยรายได้ แล้วก็การบริหารจัดการต้นทุน โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่ผันผวนสูงๆอย่างค่าซ่อมบำรุงเนี่ย ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องควบคุมอย่างใกล้ชิด
ครับ การวิเคราะห์งบรอบนี้ของกฟสเมืองพะเยา ก็ทำให้เห็นภาพการปรับตัวนะครับท่ามกลางแรงกดดัน โดยเฉพาะจากปัจจัยนอกอย่างค่า เอฟ ที ที่กระทบรายได้หลัก แต่ก็ยังมีการหารายได้ส่วนอื่นมาชดเชย
ค่ะ ดังนั้นคำถามที่น่าสนใจหรืออาจจะต้องนำไปขบคิดกันต่อก็คือว่า ด้วยสถานการณ์กำไรจากธุรกิจหลักที่เอ่อค่อนข้างเปราะบางแบบนี้ แล้วก็การที่ต้องพึ่งพิงรายได้อื่น โดยเฉพาะเงินชดเชย ในสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงเนี่ยกฟสเมืองพะเยาควรจะวางกลยุทธ์ต่อไปยังไงดี เพื่อจะสร้างฐานะทางด้านการเงินที่มันแข็งแกร่งและยั่งยืนได้จริง ๆ ในระยะยาว
อืม
อาจจะต้องมองหาวิธีทำให้ธุรกิจหลักกลับมามีกำไรที่ดีขึ้น ควบคู่ไปกับการพัฒนาธุรกิจเกี่ยวเนื่อง แล้วก็บริหารต้นทุนให้รัดกุมกว่าเดิม เพื่อลดการพึ่งพารายได้ที่อาจจะไม่แน่นอนในอนาคตลงไปได้บ้าง